สวัสดีครับผม กำลังตั้งกล้องอยู่พี่น้องเด้อ สวัสดี FC ทุกท่านทุกๆคนครับผมเนาะเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ เนาะหลังเลขออก593ครับผมเนาะล่างออก42นะพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาครับผม เนาะ วงกลมให้เลย เนาะสำหรับแนวทาง ปู่บุญมีครับ เข้าทั้งล็อกเงินล้าน เนาะพี่น้องเข้าทั้งล็อกเงินล้าน วงกลมให้93ออก93ครับ เนาะ นี่93ครับ แล้วก็ ล็อกข้ามเสียน ล็อกข้ามเสียนพี่น้อง93วงกลมให้เลย ล็อกข้ามเสียนก็วงกลม93เลขตรงกันพี่น้องทั้งล็อกเงินล้านทั้งล็อกข้ามเสียนเนาะ ที่ทีมงานมาติดตาม นี่พี่น้อง เลขตรงกัน เนาะ93แต่ว่าโค้งสุดท้ายปูว่าเลขขันน้ำมนต์เข้าฮอด3ตัวพี่น้อง เนาะคัน3ตัวก็จะเป็น593ทันทีเลย เนาะเอางวดนี้ เดินทางมาแล้วรอติดตามไปพร้อมๆกัน เนาะ ใครที่มีโชคมีหมาน เนาะก็ขอให้ติดตามน้ำกันครับรับปู่บุญมีครับผม งวดนี้ให้มาต่องวดเลยพี่น้องเนาะ สูตรล็อกเงินล้าน ไม่พลาดล้านเปอร์เซ็นต์ รอติดตามไปพร้อมๆกันครับผม โอ้
542ก็ คือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างได้เขียนให้โยม
ครับผม
ได้เขียนให้โยมกับเจ้าอยู่ ทั้งผู้ก็บ่สำบายเนี่ย
โอ้
มันเป็นไข้ตั้งแต่พ
ถือฝนบ่ปัวู
นตั้งแต่ไปทางอันนั้นพุ่น ทางกอไผ่ เสียงแหบเสียงแหงอยู่นี่
<laughs>
ก็แหบมหาเสน่ห์ดอก <laughs> บ่แม่นธรรมดา
เอาครับผมเนาะเอากราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพรวันนี้ก็ตามต่อ
กราบนมัสการ
ล็อกข้ามเสียนเนาะว่าหันกับเขาจะเลยบ่ได้กลับ
วงกลมให้พร้อม
วงกลมให้พร้อมเน้นให้พร้อม
ตรงกันเนาะปูเนาะล็อกข้ามเสียนกับล็อก
ตรงกัน
เงินล้าน
ตรงกัน
นี่พี่น้อง
ล็อกข้ามเสียงกับล็อกเงินล้านตรงกัน
ล็อกข้ามเสียนก็ให้93เนาะ ล็อกเงินล้านก็ 93ล็อกข้ามเสียนก็93พี่น้องถือว่า
ตามต่อ
แคนเป็นแคน
ตามต่อตามต่อ
เอามื้อนี้เฮามาตามต่อเลย
ผู้ใด ผู้ใด
ไม่ต้องรอนาน
ผู้ใดตาม ผู้ใดตามต่อก็ ผู้ใดตามก็ได้คักได้แน่ปะต้มอึ่งเพิ่นแล้วนี่
ปาดโธ่ <laughs> บ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อแม่นบ่ปัวเว้าอยู่นี่
บ่ถือแต่ผู้มาซื้อ อันนี้ก็ถือ
คันซื้อคือถือ
ยกบ้านไปแล้ว
โอ
ว่าเจ้าเรียนอยู่นำแถวนี่ก็
้ ทุกหลังคาบ้านเลยแม่นบ่ปัว
ทุกหลังคาบ้านเลย
ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าอยู่ใกล้ก็ได้บ่แม่นได้เลขล็อกเด้บ่ได้ล็อก
ฮะ เฮ้ย
ผู้อยู่ใต้ผู้อยู่ใกล้ได้เลข
เรียกอะไรปู
ยอดผ้าป่ากับ พระฉิมพลี ผู้อยู่ใกล้
ผู้อยู่ใกล้
ผู้อยู่ใกล้ได้เลข น้ำมนต์กับ เลขน้ำมนต์กับเลข ยอดผ้าป่ากับ พระเลขพระฉิมพลี
เอาไปได้เลยปู
พระฉิมพลีน่ะมันออกอยู่หัวเพิ่น
เอาเลขโพเลยบ่
เลขโพอยู่หัว542
โอ้
เลขยอดผ้าป่าก็24 241 24149เนาะ
ครับผม
เพราะว่าก็เข้า24แต่เลขน้ำมนต์ก็653 653นี่ก็6กับ9เนาะ ก็โอเคกันอยู่แล้ว6
653 653 953 3 ตัวเลยตัวนี้
ก็ 3 ตัวเลย แต่ว่ามันถือโต๊ดเนาะบ่ได้ตรงๆ
แต่ว่าสูตรล็อกเงินล้านคือตรงๆ
สูตรล็อก สูตรล็อกเงินล้านก็ตรงๆล็อกข้ามเสียนก็ตรงๆเลย
โอ้
งวดนี้ก็วงลบวงกลมไปให้อย่างดี
งวดนี้ก็วงกลม
งวดนี้ก็ตามต่อละล็อกข้ามเสียน
เอาล็อกเงินล้านก่อนปู
เอาล็อกเงินล้านก่อนบ่
ล็อกเงินล้านประเดิมครับผม
ประเดิมล็อกเงินล้านก่อนก็ได้
ไม่พลาด 1,000,000%
ไม่พลาดล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอน มาล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ สูตรนี้
งวดนี้ สูตรนี่งวดนี่ก็จับให้หน่อยก็
เอาหน่อย
ลดลงมาอีก
เอาว่าหันกับบ่หลายคู่ได้เหรอปู
ว่าหัน4คู่ มันนี่ก็ ลดออกมาเหลือ3คู่บัด
โอ้
แล้วก็ที่น้อยลงน้อยลง งวดนี้ก็
ครับ
บนล่างก็มี8
ฟังเอาพี่น้อง
มี8 2 6
826
3 4 9
349พี่น้อง
7 8 2
ม
<coughs> บนล่าง เลขวิ่งก็470
ครับ
เลขวิ่ง 470ส่วนสองตัวบนล่าง
อ่า ครับ
บ่แม่นสองตัวล่างเด้อ บนล่าง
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 เน้นย้ำ
เน้นย้ำ26
อืม
82 94 49
อืม
49มีสามคู่
อ่า
26
ครับ
82
ครับผม
49
49
ก็วงกลมไปให้826
อืม
เน้นไว้เลย
เน้นไว้เลย
ครับ782
ครับผม
ส่วนสองตัวก็2682
อ่า
วงกลม
โอ้คือจังหวัดที่ผ่านมากับเก้า
คือจังหวัดผ่านมา
งวดที่ผ่านมาก็วงกลม93เข้าเต็มเต็มพี่น้อง
ว่านี่จักสิวงกลมถือกบ่ถือกเพราะว่าเทิงไข้เทิงหนาว
อ่า โอ้อาจสิสับสนในการคำนวณ <laughs> อืม
คำนวณก็บ่ได้สับสนแต่ว่าสับสนในการจับเลข
โอ้เป็นอะไรปูคือวางกันเนาะ
เพราะว่ามัน
อืม
อาการมันไม่ดี
อื
อาการไม่ดีแต่ว่าก็เขาแน่นอน
ม อ่า
รับประกันได้แน่นอนอยู่
เหมือนที่ว่าไม่พลาดล้านเปอร์เซ็นต์
เหมือนที่ลงไว้นั่นล่ะ
<laughs> อ่า
คือจังว่าบ่พลาดก็คือบ่พลาด
โอ้เพราะว่าสูตรนี่
สูตรนี้เดินดีตลอด
ครับผม บ่ว่าอยู่ดีๆสิมา กระเติกกระตากนี่เนาะปูเนาะมีที่ไปที่มาเนาะสูตรนี้เนาะ
บ่ มีที่ไปที่มา
อืม
แล้วก็ หากินได้ ล็อกนี่ล่ะ
น่า
บ่ตายก็ย้อนล็อกนี่ล่ะ
อืม อ่า ไปทางไหนก็ได้เจ็บปัว
ไปทางไหนก็เลย
พอได้แง่งอยู่เตี้ย
พอได้แง่งอยู่พอได้ลุ้นอยู่
อืม
ผู้ใดติดตามก็สิฮู้จักเนาะ
ผู้ใดติดตามปู่
ผู้ใดติดตามก็สิเฮงตลอด
อ่า
แต่ว่าผู้ใดออกจาก คลิปบ่ติดตามปู่แล้วก็
อ่า
มีแต่ทุกข์ตลอด
โอ้คือพลาดได้ถือว่าพลาดได้อ่า
เป็น พลา ดอย่างมหันต์พุ่นแล้ว
อืม
ได้กลับเข้ามาใหม่ก็มีผู้ลางคน
อ่า โอ้ไปทางไหนกับบ่สู่ของปู่ปัจจุบันจริงๆเนาะ
บ่ ไปทางไหนก็บ่สู้ของปู่คือเก่า
อืม ถ้าล้ำไปทางอื่นก็โง่มาหาปู่คือเก่า
เสียเป็นโอ้ยบ่แม่นน้อยบ่
อ่า
แม่นเว้าพื้นเขาเจ้าดอกเขาเจ้าเว้าสู่ฟัง
ครับ เขาเจ้าเว้าสู่ฟัง
ตามที่ เขามาเมื่อวานนี่
อืม
ก็ได้ขึ้นมาเนาะเลยเมื่อวานก็ได้
โอ้กลับขึ้นมาใหม่ก็ได้
กลับขึ้นมาใหม่ได้ เนาะ
โอ
โด้ยที่ความบ่มั่นใจปานใดหั่นล่ะ
อ่า
ได้
ตามที่จริงเรียกว่าหลายตัวเนาะปูเนาะ
เลขบ่หลายตัว
ก็เข้าตัวเน้นตัววงให้พร้อม ตรงๆพร้อมนะปูเนาะ
มา ตรงๆบ่ได้กลับ
อืม อืม
สำหรับงวดนี้ก็คือเก่านั่นล่ะ
อืม
อันนี้ก็ล็อกเงินล้าน
อืม
ตัวกันก็ไว้มี49หั่นล่ะ49ก็ตัวกัน
อืม ครับ อืม
ถ้าบางที่มันบ่ออกตัววงก็ออกตัวกันหั่นล่ะ
เออแต่ที่แน่ๆก็มีน้อยชุดดูพี่น้องเนาะก็
นี่หน่อยทุดลงหน่อยก็เก่า
อืม
ลงให้หน่อยก็เก่า ตามที่จริงมันสิมี5-6ชุด
ครับผม
ที่ลงเบิด บัดนี้
การกล่องมาแล้ว
กันกล่องออก
<laughs>
ตัดออก
อื
ให้มันเหลือหน่อยลง
ม อืม
ก็คืองวด15น่ะงวด15นั่น
อืม
ตัด16ออกออก16
อ่าตัดออกออกอีหลีเตี้ย อื
โอ้ก็เลย
ม
ขาดทุนไปเลยงวดนั้น
อืม
ได้เข้าแต่ล็อก ข้ามเสียน
อืม
ก็สั่นก็สิได้เข้าทั้งบนทั้งล่าง
อืม พี่น้องเนาะเดี๋ยวกะ เดี๋ยวจะเอาให้ปูก่อนเนาะ เดี๋ยวจะให้ได้อพี่น้องเด้อเอาผู้ใดมีโชคมีหมานก็ นี่ละเห็นบ่ เบอร์โทรปูก็ได้ ได้อพี่น้อง
มีอยู่หั่นล่ะ
อยู่ในนี้แหละเนาะพิจารณาเบิ่งเอา เนาะ
ผู้ใดตาม ผู้ใดตามนั่นก็สิได้ตลอด
อ่า อ
บ่เคยพลาด
ืม
สิรู้จัก
ครับ
บ่ได้น้อยก็ได้หลายบ่ได้หลายก็ได้น้อยืนั่นล่ะ
อ ม
บ่ได้
อืม
อย่างน้อยๆก็ได้ทุนคืน
ครับผม
อย่างได้ทุนคืน
อืม
แม่นซื้อหลายๆตัวไปก็ผู้ซื้อเป็นแสนก็มีบ่ถูกจักบาทก็มี
ที่ เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
อันนี้บ่เบิดพอแสนดอก
ครับ
อย่างน้อยๆก็พันกว่าบาท
แคปหน้าจอครับ
สำหรับผู้มีเงินเนาะผู้บ่มีเงินก็
สำหรับ ล็อกเงินล้านครับผม